หลายคนเป็นแบบนี้ไหมคะ พักผ่อนน้อยนอนดึกหน้าโทรมแค่สองนาทีต่อวันเท่านั้น บำรุงล้ำลึกถึงระดับเซลล์ gadget สุดปังที่บอกเลยว่าตอนนี้กินตกหลุมรักเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็บำรุงล้ำลึกได้ถึงระดับขั้นเซลล์ไปเลยนะจ๊ะ ก็คือนี่ค่ะสองตัวนี้ค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะก็คือเครื่อง Nu Skin Boost นะคะ รุ่น ageLOC Boost ค่ะ และก็ตัวนี้นะคะก็คือ ageLOC Boost Activating Treatment ค่ะ สองตัวนี้แหละค่ะที่เป็น สอง คู่ใจและกำลังมาแรงสำหรับกินมากๆเลยค่ะ เขาสามารถ boost ผิวของเรานะคะ ให้สว่างกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เด้งอิ่มฟูฉ่ำน้ำมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวกินจะไปล้างหน้ามาให้ดูนะคะ และหลังจากนั้นเราไปเจอกันค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกินก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่คือสภาพผิวหน้าจริงของเรานะก็คือพลีชีพมากจริงๆทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือนี่ค่ะตัวนี้นะคะ วิธีการของเขาก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่เปิดเครื่องขึ้นอย่างนี้ค่ะปึ๊บนี่เห็นไหมเขาก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้ โอเคพอเราเปิดไฟเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็มาเริ่มที่นี่เลยค่ะ ปั๊มทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะสามปั๊มค่ะทุกคนนี่นะคะจะปั๊มให้ดูนะ
ไปตรงนี้นะคะ
หนึ่งสองสาม
จะไม่ใช้มือนะ เราจะใช้เครื่องตัวนี้แหละ ถูไปที่หน้าเรา เราจะเริ่มจากข้างนี้ก่อนนะคะ
เครื่องเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีในการทำงานของเขานะคะแล้วก็ขนาดยังไม่ได้เริ่มเปิดเครื่องนะก็รู้สึกว่าฉ่ำน้ำมากแล้วอะตอนนี้
บอกเลยว่าแบบไม่ต้องใช้มือทาเลยค่ะ คือตัวเนื้อครีมของเขาหรือเจลเนี่ยที่ใช้คู่กันเนี่ยก็คือแบบ
มันดีอะไม่หนักหน้าเลยอะเราก็เริ่มทำได้เลยค่ะด้วยการสไลด์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็จะมีเสียงฟิตฟิตอ่ะเราก็เริ่มทำได้เลยนี่ค่ะ
เราก็ทำไปเรื่อยค่ะจนกว่าเครื่องเขาจะปิดนะคะ คือที่บอกเลยว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยเห็นปะ
ที่เราได้ยินเสียงอ่ะคือเขาอ่ะจะปล่อยเหมือนแบบกระแสรูปแบบพิเศษค่ะเพื่อไปกระตุ้นผิวเรานะคะคือตอนนี้กินรู้สึกได้ว่าผิวมีความแบบรู้สึกเย็นๆอ่ะ
เออรู้สึกเย็นๆเหมือนแบบว่าเครื่องเนี่ยกำลังกระตุ้นผิวอยู่
โอ้ยรู้สึกดีมากฟินมากเลยค่ะทุกคนและที่สำคัญนะคะตัวเจ้า Nu Skin Boost เนี่ยนะคะตัวนี้นะคะเขาก็ผ่านการรับรองจากอย.ด้วยค่ะบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงค่ะและที่สำคัญนะคะเขาอะยังมีเรื่องของการอ้าวรู้สึกยังพูดไม่จบเลยก็คือเสร็จแล้วนะคะคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้เป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะมันจะยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นเลยค่ะอ่ะให้ดู
ก็จะมีความเหมือนแบบหน้าอิ่มฟูขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วค่ะข้างเดียว
เรามาต่อกันที่ข้างที่สองกันดีกว่าค่ะ
ข้างนี้นะคะ ข้างนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ มาเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ก็คือเราก็ปั๊มลงไปนะคะ สามปั๊มเหมือนเดิมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ตัวทรีทเมนต์นี้นะคะที่กินทาลงไปเนี่ยมันก็ไม่น้อยหน้ากับเจ้าตัวเครื่องนะคะทุกคนเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ageLOC นะคะที่บำรุงได้ล้ำลึกมากนะคะล้ำลึกแบบไหนคือลึกถึงระดับของการแสดงออกของยีนในเซลล์ผิวหน้าเลยนะคะทุกคนตัวทรีทเมนต์เขาคือ boost สุดปังสุดไม่ไหวแล้วจ้ะโอเคแล้วก็มาทำต่อนะคะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็สไลด์ และที่สำคัญนะคะ ตัว Nu Skin Boost เนี่ย
ได้รับรางวัลระดับโลกการันตีที่แบบเยอะมากๆคือมั่นใจได้ว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
คือรู้สึกได้เลยว่าแบบมันซึมดีมากอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแสบผิว มันรู้สึกแบบ ผ่อนคลายผิวไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย
ตั้งแต่เริ่มใช้มาคือหลงรัก ฉันรักเขานะตอนนี้ฉันชอบมาก อ่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอกินทำเสร็จนะคะทุกคนกินรู้สึกเลยว่าผิวกินมันเด้งมันฟูมาก แล้วมันแบบกระจ่างใสมากไม่เชื่อกินลองกดหน้าให้ดู เห็นปะ มันจะมีความเด้งๆมันมีความฟูๆแล้วรู้สึกว่าหน้าแบบอิ่มฟูกระจ่างสว่างใสนะคะ แล้วก็ดูแบบอิ่มน้ำมากๆค่ะ แค่สองนาทีเท่านั้นของดีจริงต้องไปหาตามกันจ้า แนะนำเลยจ้า สองอันนี้